ปลองปลองปลองปองถึงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองถึงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีชาววัยรุ่น FiveM ทุกคนกันเลยนะครับโอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการและก็ไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับพูดเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM เองนะครับเย่นะครับเซิร์ฟที่เราจะมาโปรโมทนะครับก็เป็นเซิร์ฟนี้เลยนี่ก็ค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ของทางเซิร์ฟเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ละกันนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับสวมบทบาททั่วไปเลยนะครับซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับพี่ก็เคยโปรโมทไปแล้วนะครับหลายรอบมากๆเลยนะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟก็อัปเดตนะครับหลายๆอย่างเข้ามานะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นก็จะมีเอ่องานนะครับขุดเหมืองนะครับแบบใหม่เข้ามานะครับแล้วก็จะมีอาวุธนะครับเข้าใหม่ด้วยนะฮะก็อยู่ในโต๊ะ craft เลยนะครับก็จะเป็นอาวุธ tier สามนะครับอย่างเช่นก็จะมีไม้พูนะครับ switchblade แล้วก็จะมีเสื้อเกราะด้วยนะครับสามารถ craft ได้แล้ววันนี้นั่นเองนะที่โต๊ะ craft นะครับโอเคเพื่อการเสียเวลาแล้วก็ทำการกด connect ได้เลยปุ๊บอ่าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยป่ะ let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าไปกันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับใครที่เข้าเซิร์ฟนี้มาเล่นครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงข้าง garage เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนะครับของผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลตัวละครให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเมนูนะครับในการแต่งตัวนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเซิร์ฟนี้นะครับ mod เสื้อผ้าทรงผมนะครับแหวนนาฬิการองเท้านะครับแฟชั่นเซิร์ฟนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรเยอะมากๆเลยนะครับแฟชั่นนี่แบบว่าจัดเต็มนะครับก็ลองแต่งตัวกันดูนะครับประมาณนี้เลย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหากมาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวก็ตามนะครับเดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปอันนี้ให้ดูนะครับนี่เลยนะครับอย่างเช่นมาห้าคนนะครับรับรถทำงานหกสิบโลฟรีๆไปเลยหนึ่งคันนะครับแล้วก็รถ อาร์ สามสิบสอง หนึ่งคันนะครับถาวรนะครับกุญแจตู้เซฟหนึ่งดอกนะครับกล่องตีอาวุธนะครับสิบอันแล้วก็กาชากิจกรรมนะครับยี่สิบลูกไปเลยนะครับส่วนมาสิบคนนะครับก็รับรถทำงานหกสิบโลสองคันแล้วก็ อาร์ สามสิบสอง สองคันนะครับถาวรนะคุณผู้ชมนะครับกุญแจตู้เซฟสองดอกแล้วก็กล่องตีอาวุธยี่สิบอันแล้วก็กาชาอ่าอีกสี่สิบลูกเลยตามนี้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้กันก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง นี้ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ต่อมากด เอฟ สอง นะครับก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าอ่า ยู ไอ ก็ประมาณนี้เลยนะครับด้านซ้ายก็จะมีช่องด้วยนะครับประมาณแปดช่องด้วยกันนะครับโอเคแล้วก็ต่อมากด เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกโพสท่าต่างๆนะครับอ่าก็จะมีหลายท่าเลยนะประมาณหกร้อยกว่าท่าเลยคุณผู้ชม แล้วก็จะมีท่าเต้นด้วยนะครับก็จะเป็น dance นะครับนี่ท่าเต้นก็มีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าท่าเลยนะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมโอ้โหเยอะว่ะนะครับหลายท่าเลย สำหรับปุ่มต่อมานะครับก็กดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับนี่ก็จะโชว์ด้านขวานะครับก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับนี่ก็จะเป็นหน้าต่างเมนูอุ้มนะครับก็จะมีอุ้มแบบคิโนโมโตะนะครับแล้วก็พวกถ่ายรูปต่างๆนะครับมีนอนตักนะครับขี่คอเอ่อไขว้หลังอะไรอย่างนี้นะครับนั่งพิงหลังพิงรถนะครับต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนปุ่ม เอฟ เก้า นะครับ เอฟ เก้า นี่ก็จะเป็นหน้าต่างอุ้มเหมือนกันนะครับก็จะมีปล่อยตัวนะครับมีอุ้มศพมีอุ้มอ่าธรรมดานะครับแล้วก็ขี่หลังประมาณนี้เลย สำหรับปุ่มต่อมานะครับก็เป็นปุ่ม เอฟ สิบ นะครับก็จะเป็นทั่วไปนะครับอย่างเช่นก็เช็ค item นะครับหมดอายุนะครับลบพ็อปในตัวปรับภาพนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม เอฟ สิบเอ็ด นะครับก็เป็นการปรับระยะวงไมค์แบบนี้เลยนะครับอ่าปรับได้สามระดับนะตามนี้เลยคุณผู้ชมโอเคครับแล้วก็กดปุ่ม delete นะครับก็เป็นการเปิด scoreboard นะครับนี่ก็โชว์ชื่อนะครับเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับแล้วก็ ไอ ดี นะครับแล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์ในประเทศนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มชอช้างนะครับอ่าก็จะเป็นการเปิดราคา economy นั่นเองนะครับสินค้าขึ้นลงนะครับแล้วก็สามารถดูได้เลยนะครับยกตัวอย่างตอนนี้อย่างเช่นเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวหนึ่งชิ้นก็ขายได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทเลยนะครับ โอเคแล้วก็กดปุ่ม M นะครับก็เป็นเมนูวงล้อนะครับแบบนี้อันนี้ก็ถอดรองเท้านะครับ อ่าแล้วก็ใส่เอาไว้นะครับร้อนตีนเออตอนนี้แดดจ้าเลย สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับทางเซิร์ฟแจกอะไรมาให้บ้างนี่ก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับอยู่ที่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับในตัวเนี่ยเราจะมีอยู่แค่ ห้าพัน นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าในธนาคารอีกประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นบัตรประชาชนนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล่องผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้เลยหนึ่ง สอง สามปึ๊บ นี่ได้มาเพียบเลยนะครับโอเคครับของอย่างแรกที่เราได้มาก็อ่ะมาดูกันนะครับอย่างแรกก็จะเป็นกาชา New Player นะครับแจกมาให้ยี่สิบลูกเลยก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้เลยหุย เชียตกใจหมดนะครับรถโคตรแรงเลยไอ้น้อง โอเคครับแล้วก็กดใช้เลยอ่านี่นะครับอ่าด้านด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นของต่างๆนะครับในกาชาแล้วก็ทำการสุ่มสักหนึ่งอันละกันนะครับเริ่ม โอเคครับได้เป็นทองคำมานะครับจำนวนสองอันด้วยกันนะครับตามนี้เลย โอเคครับแล้วก็ของต่อมาก็แจกเป็นกล่องซ่อมมาให้ด้วยนะครับห้าอันนะครับแล้วก็กล่องบัตรฟาร์ม auto นะครับใช้ฟรีเจ็ดวันนะครับแล้วก็กดที่ขวาแล้วก็กดใช้เลยปึ๊บ อ่าแล้วก็แจกโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับหนึ่งเครื่อง แล้วก็แจกเนื้อย่างมาให้ด้วยนะครับก็สามารถกดกินได้นะครับนี่งำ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 โอเคครับแล้วยังไม่พอนะครับทางเซิร์ฟก็ยังแจกนะครับรถ อาร์ สามสิบสอง นะครับใช้ฟรีเจ็ดวันด้วยนะครับอ่าแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้เลย นี่เป็นไงอุ้ยได้สีน้ำเงินล้อทองด้วยว่ะเฮ้ยเฟี้ยว โอเคก็จอดเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับกดตัว U ล็อกรถด้วย โอเคตอนนี้ยังล็อกไม่ได้นะครับต้องออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะฮะ แล้วก็ของแจกต่อมานะครับก็แจกเป็นบัตรพักโรงแรมนะครับจำนวนห้าใบนะครับแล้วก็บัตร reskin นะครับแจกมาให้เพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับแล้วก็รถเริ่มต้นด้วยนะครับแล้วก็แจกสบู่นะครับส่วนรถเริ่มต้นเนี่ยทางเซิร์ฟเขาก็จะมีให้เลือกนะครับด้วยการสามคันนะครับนี่เราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากได้คันไหนนะครับแล้วก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับอย่างเช่นเราจะได้เป็นอ่าคันกลางนะครับแล้วก็กดตรงกลางไปปุ๊บนี่คันนี้เองรถก็จะอยู่ในกาลาดเรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดรับของขวัญนั่นเองนะครับนี่ใครที่เข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมมากดรับด้วยนะครับก็กดปุ่มตัว G อ่าก็ได้มาแล้วนะครับเราก็ได้เป็นอะไรมานะครับก็ได้เป็นกาชากิจกรรมนั่นเองนะครับจำนวนยี่สิบลูกเลยแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กดใช้ นี่ของในกาชาก็จะมีตามนี้เลยนะครับแล้วก็อ่ะสุ่มทั้งหมดเลยหนึ่ง สอง สามไป โอเคครับก็ได้ของมาเพียบเลยนะครับนี่ได้เงินแดงด้วยนะฮะโอ้โหแล้วก็เศษเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบอาบน้ำแล้วก็ระบบนอนด้วยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับก็จะมีห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงนะครับโอเคแล้วก็กดปุ่มตัว E อ่ะเพื่อทำการอาบน้ำแบบนี้เลยเป็นไงโอ้โหถูไข่ถูไข่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นระบบนอนนะครับนี่ถ้าก็ถ้าเกิดว่าใครง่วงก็สามารถมากดนอนได้นะครับประมาณนี้เลย โอเคครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น shop นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า shop เอ่อร้านค้าทั่วไปนะครับมีอะไรขายบ้างก็กดปุ่มตัว E เลยนะครับก็จะมีขนมปังโทรศัพท์สบู่กล่องซ่อมนะครับบัตรทำงานนี่ก็ซื้อมาไว้ด้วยนะครับจำนวนหนึ่งใบก็อ่ะซื้อมาเลย สามพัน บาทนะครับ โอเคแล้วก็มีบัตรพักโรงแรมนะครับมีเครื่องเทศบัตรโอนรถนะครับผ้าเช็ดรถโอเคแล้วก็มีเบ็ดตกปลาด้วยนะครับ หนึ่งพัน บาทอ่าก็ซื้อมาไว้เลยแล้วก็เหยื่อตกปลาด้วยนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเซิร์ฟนี้นะครับมีรถอะไรขายบ้างนะครับในร้านค้านั่นเองนะฮะโอเคเปิดมาก็เป็นรถเริ่มต้นนะครับขายอยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะครับนี่มอไซค์ก็มีนะครับจักรยานนะครับรถเอ่อออฟโรดนะครับหกสิบโล โอเคครับรถแนวสปอร์ตก็มีนะครับอ่าซุปเปอร์คาร์ก็มีนะครับอุ้ยคันนี้ก็ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะโอเคครับรถแนว เอส ยู วี ก็มีนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสอนอตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับดูดิอุ้ยรถตำรวจเซิร์ฟนี้โคตรเฟี้ยวโอ้โหเป็นดอสว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเฟี้ยวจัดเลยนะครับแล้วก็ทางเซิร์ฟนะครับก็ลง map สอนอใหม่ด้วยนะครับแล้วก็หน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับถามว่ารับสมัครไหมนะครับก็รับนะครับจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับใครอยากเป็นตำรวจนะครับก็ติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเลย โอเคครับตอนนี้เราก็มากันที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็สามารถมารักษาที่โรงพยาบาลตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยก็จะมีคุณหมอคุณพยาบาลนะครับรอต้อนรับอยู่แล้วนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครหมอก็ติดต่อได้เหมือนกันนะครับลองติดต่อสมัครดู แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อู่ช่างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทางด้านซ้ายเลยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับหน่วยงานช่างเนี่ยไม่มีนะครับ ประชาชนเนี่ยสามารถนำรถของตัวเองนะครับมาแต่งได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ารถเราพังนะครับเราก็มาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มตัว E ปุ๊บ อ่านี่เลยนะครับก็จะขึ้นเมนูมาให้นะครับก็จะมีซ่อมภายนอกนะครับซ่อมภายในซ่อมทั้งหมดแล้วก็ล้างรถนั่นเองนะครับส่วนจุดแต่งรถหรอก็นี่อยู่ตรงนี้เลยอ่าแล้วก็กดปุ่มตัว E สามารถอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับแต่งภายนอกได้นะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับยังมีหน่วยงานที่เป็นเอ่อสภาเมืองด้วยนะครับนี่ด้านหลังของเราอันนี้ก็จะเป็นสภาเมืองนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครเป็นสภาก็ติดต่อได้ที่ Discord นะครับอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ขับรถนะครับมาอยู่ตรงที่ชายหาดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดขายของนั่นเองนะครับอย่างเช่นคุณผู้ชมไปฟาร์มอาชีพอะไรมาแล้วก็นำของนะครับมาขายได้เลยนะครับอย่างเช่นพี่จะขายเอ่อทองคำนะครับก็กดขายได้เลยนะครับยืนยันอ่าทีนี้เราก็จะได้เงินมานะครับ นี่เลยตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซนตกปลานะครับโซนนี้ก็จะมีเอ่อตกปลานะครับแบบ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับนี่ก็อยู่ตรงชายหาดเลยนะครับก็พี่ซื้อเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วก็กดใช้ได้เลยนะครับปุ๊บอ่าคราวนี้ก็จะเป็นการยืน เอ เอฟ เค นะครับแบบตกปลาประมาณนี้เลยคุณผู้ชม แล้วก็โซนต่อมานะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตรงหอดูดาวนะครับตรงนี้ก็จะมีหลายอย่างมากๆเลยนะครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจกันดีกว่านะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับอย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้ก็จะเป็นจุดโซน เอ เอฟ เค นะครับแบบที่สองนะครับก็จะเป็นการยืนเฉยๆนะครับก็กดปุ่มตัว E แต่ว่าจะต้องมีบัตรก่อนนะครับสามารถไปคราฟได้ที่เลเบลนะครับ แล้วก็ส่วนด้านในตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น เอ เอฟ เค นะครับก็ใช้ เอ เอฟ เค Coin นะครับอ่าแล้วก็พวกแฟชั่นต่างๆนะครับก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็โซนด้านนี้นะครับด้านหน้าของเราอันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับคาสิโนนั่นเองนะครับก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับก็จะมีด้วยกันสามโต๊ะนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะใหญ่ด้วยนะครับนี่ด้านหน้าตรงนี้เลยโอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ สำหรับด้านนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนั่นเองนะครับบังมีนนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะ craft ด้วยนะครับสามารถ craft อาหารได้เองด้วยนะคุณผู้ชมนี่ก็กดปุ่มตัว E นี่แล้วก็สามารถ craft นะครับเนื้อย่างนะครับบังมีนแล้วก็ไก่ย่างได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีถุงยางชีพต่างๆนะครับตามนี้เลยคุณผู้ชม สำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับทำ quest นั่นเองนะครับนี่โอ้โหเซิร์ฟนี้มีอะไรให้ทำหลากหลายรูปแบบมากๆเลยโอเคแล้วก็กดปุ่มตัว E ปุ๊บอ่านี่เลยนะครับก็จะขึ้นโชว์อยู่ทางด้านซ้ายเลยนะครับอย่างเช่นเราจะต้องไปเลี้ยงวัวนะครับอ่าให้ครบห้าครั้งนะครับนอนให้ครบสามครั้งอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับกดตัว K เพื่อทำการกดปิด โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เลเวลเรียบร้อยแล้วนะครับคนเยอะมากๆเลยนะครับส่วนกิจกรรมนะครับภายในเมืองนี้นะครับมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับเอ่อกิจกรรมก็จะมีชิงธงนะครับมีเก็บ airdrop นะครับแล้วก็มีล่าค่าหัวด้วยนะครับ โอเคครับเราก็เข้ามาอยู่ในเลเวลเรียบร้อยแล้วนะครับดูทางด้านขวาก่อนละกันนะครับนี่ก็กดปุ่มตัว E นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์งัดปั๊มลมนะครับอุปกรณ์งัดร้านนะครับตามนี้เลยแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีอัปเดตนะครับถุงห่อศพเข้ามาด้วยนะครับนี่แล้วก็สามารถ craft ได้เลย แล้วก็ส่วนด้านหลังตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft นะครับอาวุธนี่เป็นไงโอ้โหอาวุธ tier หนึ่งนะครับอาวุธ tier สองแล้วก็อาวุธ tier สามนะครับก็เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับนี่ switchblade นะครับโอ้โหเป็นไง ส่วนตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะครับอ่าสามารถมาเก็บของได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft ทั่วไปนะครับกุญแจตู้เซฟวิทยุสื่อสารกล่องซ่อมนะครับแล้วก็พวกกล่องต่างๆแล้วก็บัตรนะต่างๆครับบัตร เอ เอฟ เค บัตรทำอาหารบัตรประกันอาวุธนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft blueprint นั่นเองนะครับนี่ blueprint สามอันตรงนี้เลย แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบเลี้ยงสัตว์ด้วยนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครจะมาซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับก็มาที่ร้านค้านะครับตรงปั๊มน้ำมันตรงนี้เลยนะครับอ่ะโอเคไปแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับนี่ก็กดปุ่มตัว E เลยนะครับนี่ก็จะมีลูกไก่นะครับอ่าแล้วก็ซื้อมาเลยหนึ่งตัวแล้วก็มีลูกวัวด้วยนะครับนี่โอเคไปแล้วก็ไปยังโซนอ่าเลี้ยงสัตว์กันดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่โซนเลี้ยงสัตว์นะครับด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นโซนเลี้ยงวัวนะครับนี่ก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็กดใช้น้องวัวได้เลยนะครับนี่วัวก็โผล่มาแล้วนะครับตัวเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชมแล้วก็ส่วนโซนฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นโซนเลี้ยงไก่นะครับกุ๊ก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  สำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนนะครับฟาร์มหมูนั่นเองนะครับก็สามารถขับรถนะครับมาฟาร์มอาชีพตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนงานฟาร์มทั่วไปนะครับก็จะมีหลายอย่างมากๆเลยนะครับก็มีอะไรบ้างนะครับมีข้าวหมูเก็บข้าวเก็บกระเทียมเก็บต้นหอมนะครับขุดเหมืองตกปลานะครับโอเคเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ส่วนงานผิดกฎหมายนะครับก็จะมีจกปูนนะครับจกสายไฟมีขายยาแล้วก็งัดร้านงัดปั๊มลมนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบฟาร์ม auto ด้วยนะครับนี่ก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้เลยก็กดปุ่มตัว E ปุ๊บนี่ก็ไม่ต้องจับเมาส์ไม่ต้องจับคีย์บอร์ดเลยนะครับนี่มันก็เดินเก็บให้เองเลย ส่วนถ้าเกิดว่าใครฟาร์มหมูเสร็จแล้วนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่า process นะครับหรือว่าจุดแปรรูปนะครับนี่ก็กดตัว E ได้เลยนะครับเห็นไหมนี่ประมาณนี้เลย โอเคครับก็ไปบ้าครับกับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวสวมบทบาททั่วไปเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ของทางเซิร์ฟเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองนะครับบ๊ายบายเจอกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก